Monster Paradise ตอนที่ สองร้อยสิบห้า นอกจากหน้าตาและเรือนร่างแล้ว ส่วนไหนที่เธอดูเหมือนผู้หญิง ในไม่ช้าการนับถอยหลังก็สิ้นสุดลง ปีศาจสาวได้เรียกปืนฟีนิกซ์เงิน สิบหก ออกมาสองกระบอก ปรับเปลี่ยนเป็นปืนกลอัตโนมัติ และเล็งมาที่หลินฮวง พร้อมกับลั่นไกปืนในเวลาเดียวกัน กระสุนสีเงินจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าใส่หลินฮวง เมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในเวที ความประทับใจแรกของผู้ชมที่มีต่อเธอคือ เธอเป็นพวกชอบความรุนแรง ในขณะเดียวกันหลินฮวงก็ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแผน เขาเปิดใช้งานปีกวิญญาณโลหิตทันที ปีกสีเลือดสี่ข้างยื่นออกจากแผ่นหลังเขา ขณะที่สองปีกล่างกลายเป็นโล่ ครึ่งวงกลม และปิดกั้นกระสุนทั้งหมด ปีกด้านบนอีกสองข้างเปลี่ยนเป็นแส้ที่ตวัดใส่ปีศาจสาว พลังของปีกวิญญาณโลหิตเขาทรงพลังยิ่งกว่าอาวุธระดับทอง ความสามารถป้องกันเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าปราการสุดท้าย มันสามารถป้องกันกระสุนทั้งหมดจากปีศาจสาวได้ ภายใต้การโจมตีของแส้ ปีศาจสาวจำเป็นต้องหลบแทนที่จะโจมตีหลินฮวง จากนั้นเขาก็เปลี่ยนโล่เป็นแส้ และเปิดฉากโจมตี หมากกระดานก็พลิกผันไปในพริบตา ตอนแรกมันเป็นปีศาจสาวที่โจมตีนักดาบอัจฉริยะโดยปราศจากความเมตตา แต่ตอนนี้มันกลับเป็นนักดาบอัจฉริยะที่กำลังโจมตีปีศาจสาวด้วยแส้สี่อัน มันกลับกลายเป็นหลินฮวงที่ไร้เมตตา นักดาบอัจฉริยะทรงพลังเกินไป แส้สี่อัน นักดาบอัจฉริยะผู้นี้ต้องมีความซาดิส เขากลับรังแกผู้หญิงเช่นนี้ นอกจากหน้าตาและเรือนร่างเธอแล้ว ส่วนไหนที่ปีศาจสาวดูเหมือนผู้หญิง แม้ว่าปีศาจสาวจะพยายามหลบปีกวิญญาณโลหิตทั้งสี่ของหลินฮวงอย่างสุดกำลัง มันก็เป็นเรื่องยากสำหรับเธอ ในไม่ช้า ขาซ้ายเธอก็ถูกจับโดยหนึ่งในปีกวิญญาณโลหิต ขณะที่เธอกำลังดิ้นรน ปีกวิญญาณโลหิตอีกสามข้างก็เปลี่ยนเป็นดาบแหลม เจาะทะลุทะลวงหน้าอกเธอ ปีศาจสาวไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับความพ่ายแพ้ของเธอ เพราะเธอรู้ว่าเธอต้องด้อยชั้นกว่านักดาบอัจฉริยะมาก ขณะที่กำลังจะตาย เธอก็จ้องมองหลินฮวงอย่างเคียดแค้นโดยไม่พูดอะไร เมื่อเห็นร่างของปีศาจสาวที่กำลังหายไป หลินฮวงก็เรียกปีกเขากลับขณะที่ดวงตาสีเลือดของเขากลับเป็นปกติ ขอแสดงความยินดีด้วย คุณเป็นฝ่ายชนะ ผู้ชมส่งเสียงร้องเมื่อพวกเขาได้ยินการแจ้งเตือน หลินฮวงสามารถชนะ แปดสิบหก ครั้งติดได้ ตอนนี้ไม่มีใครกล้ากังขาในความสามารถเขา แม้กระทั่งบางคนที่วิจารณ์ว่าเขาเอาชนะปีศาจสาวด้วยการใช้ภาพลวงตาก่อนหน้าก็ยังยอมรับว่าหลินฮวงทรงพลังจริงๆ ในไม่ช้าคู่ต่อสู้คนที่ แปดสิบเจ็ด ก็ถูกส่งมาในเวทีประลอง ตามที่คาดไว้ มันคือผู้ควบคุมสุดหล่อที่เป็นอันดับสี่ ผู้ควบคุมสุดหล่ออยู่ในชุดสูทสีขาวพร้อมกับหวีผมอย่างเรียบร้อย เขาดูราวกับคนที่กำลังจะไปออกเดท เขาค่อนข้างจะดูดีแต่ด้วยการตั้งชื่อและการแต่งตัวเช่นนี้ก็มีผลสะท้อนกับหลายคนได้มอบฉายาอื่นให้เขาว่า ผู้ควบคุมสุดหลงตัวเอง หลินฮวงไม่คิดว่าเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากจะต่อกรด้วย เพราะเขาเคยฆ่ามอนสเตอร์มามากกว่ามนุษย์ และมอนสเตอร์ก็มักจะมีข้อบกพร่องที่เห็นได้ชัดมากกว่ามนุษย์ นอกจากนี้มอนสเตอร์ประเภทใหม่ยังมีจุดอ่อนที่สามารถพบได้ในสารานุกรมมอนสเตอร์ หลินฮวงคุ้นเคยกับมอนสเตอร์อัญเชิญของผู้ควบคุมสุดหล่อดี หลังจากที่ตรวจสอบหลินฮวง ผู้ควบคุมสุดหล่อก็กล่าว นักดาบอัจฉริยะ วันนี้นายโชคร้ายที่ต้องมาเจอกับฉัน เพราะฉันเพิ่งจะได้รับมอนสเตอร์กลายพันธุ์ระดับทองขั้นสามตัวที่สองมา ฉันไม่คิดว่าจะได้รับการแจ้งเตือนจากลานประลองนักล่าที่ทำให้ฉันได้รับคะแนนสะสมเพิ่มเป็นสิบเท่า ฉันอยากจะขอโทษและขอบคุณนาย ฉันต้องขอโทษด้วยที่การชนะติดต่อกันของนายจะต้องจบลงเพียงเท่านี้ และขอบคุณสำหรับคะแนนสิบเท่า ที่จะทำให้ฉันกลายเป็นอันดับหนึ่ง ผู้ชมกลายเป็นเอือมระอากับทัศนคติของผู้ควบคุมสุดหล่อ มันเร็วเกินไปที่จะบอกว่าเขาเป็นฝ่ายชนะ เขาทำได้แค่รอการถูกฆ่า มอนสเตอร์กลายพันธุ์ระดับทองขั้นสามทรงพลังก็จริง แต่ทำไมฉันจึงรู้สึกว่ามันเป็นได้แค่เพียงอาหารเรียกน้ำย่อยของนักดาบอัจฉริยะ นายไม่ใช่แค่คนเดียว ฉันก็รู้สึกเช่นนั้น แม้ว่ามอนสเตอร์อัญเชิญของผู้ควบคุมสุดหล่อจะทรงพลัง แต่ก็ไม่มีใครคิดว่าเขาจะชนะ หลินฮวงพูดไม่ออกกับท่าทีสุดหยิ่งของเขา ทันทีที่การนับถอยหลังสิ้นสุด ผู้ควบคุมสุดหล่อก็อัญเชิญมอนสเตอร์สองตัวออกมา หลินฮวงรู้จักมอนสเตอร์ทั้งสองดี หนึ่งในพวกมันคือลิงเกาะทองที่ผู้ควบคุมสุดหล่อเคยใช้ ขณะที่อีกหนึ่งคือมอนสเตอร์ตัวใหม่ อสรพิษเลือด ลิงเกาะทองคือมอนสเตอร์ที่มีพละกำลัง ความเร็ว และพลังการระเบิดที่สูง นอกจากความว่องไวที่อ่อนด้อย มันแทบจะไร้ที่ติ ในสายตาผู้ควบคุม มอนสเตอร์เช่นนี้จะไม่คุ้มค่ากับการฝึกเพราะมันไม่มีอะไรโดดเด่น ในขณะเดียวกัน อสรพิษสีเลือดเองก็เป็นมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งมาก แต่ทว่ามันเป็นเพียงมอนสเตอร์ธรรมดาที่อ่อนแอกว่าลิงเกาะทอง การใช้พวกมันทั้งคู่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก หลินฮวงขมวดคิ้วขณะที่เห็นมอนสเตอร์ทั้งสอง ไม่ใช่เพราะพวกมันทรงพลังมาก แต่เป็นเพราะการรวมตัวกันที่ไม่เป็นระเบียบ เมื่อเห็นมอนสเตอร์กลายพันธุ์ระดับทองขั้นสามเช่นนี้ หลินฮวงก็ก้าวไปข้างหน้าและหลบหมัดของลิงเกาะทอง และพุ่งไปยืนบนหัวของอสรพิษเลือด เขากระโดดและไปหยุดตรงหน้าผู้ควบคุมสุดหล่อก่อนที่เขาจะหยิบดาบออกมา และตัดคอผู้ควบคุมสุดหล่อ มันใช้เวลาเพียงหนึ่งวินาทีและการต่อสู้ก็จบลง ฉันขอโทษที่ต้องดับฝันนาย จากนั้นหลินฮวงก็เก็บดาบเขาไป เมื่อเห็นผู้ควบคุมสุดหล่อตาย มอนสเตอร์อัญเชิญของเขาก็หายไปเช่นกัน มันเป็นกฎในลานประลองที่ว่าเมื่อผู้ควบคุมถูกฆ่า การต่อสู้จะจบลง และมอนสเตอร์อัญเชิญจะหายไปพร้อมกับการตายของผู้ควบคุม ขอแสดงความยินดีด้วย คุณเป็นฝ่ายชนะ คุณสามารถฆ่าคู่ต่อสู้ได้ในการโจมตีเดียว คุณได้รับสองคะแนน เนื่องจากการตายของผู้ควบคุมสุดหล่อ หลายคนก็เฝ้ารอคอยการต่อสู้ครั้งที่ แปดสิบแปด เพราะเขาส่วนใหญ่ไม่ได้เห็นการต่อสู้ระหว่างนักดาบอัจฉริยะและปราการสุดท้ายในครั้งแรก การต่อสู้ระหว่างหอกที่ทรงพลังที่สุด และโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดจะต้องน่าตื่นเต้นอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้น เนื่องจากเขาได้แพ้ไปเมื่อห้าวันก่อน ปราการสุดท้ายควรจะเตรียมแผนเพื่อเอาชนะนักดาบอัจฉริยะกลับ นั่นคือสิ่งที่ผู้ชมคิด อย่างไรก็ตาม การแจ้งเตือนดังขึ้น คู่ต่อสู้ที่ถูกเลือกโดยระบบ ปราการสุดท้ายได้ปฏิเสธการท้าทาย นักดาบอัจฉริยะเป็นฝ่ายชนะ ไม่มีใครเห็นการมาของเขา อย่างไรก็ตามผู้ชมได้คาดถึงเรื่องราวเช่นนี้ไว้แล้ว เพราะพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของปราการสุดท้ายคือการป้องกัน และตั้งแต่ที่นักดาบอัจฉริยะสามารถทำลายมันได้ นั่นก็หมายความว่าเขาสามารถทำลายมันได้อีกครั้ง หากไม่มีการป้องกันหรือกลยุทธ์ใหม่ เขาก็คงแพ้ ดังนั้นการเลือกที่จะไม่สู้จึงเป็นหนทางที่ฉลาด ด้วยการปฏิเสธของปราการสุดท้าย หลินฮวงจึงสามารถชนะการต่อสู้ครั้งที่ แปดสิบแปด ได้ และในไม่ช้าคู่ต่อสู้คนที่ แปดสิบเก้า ก็มาถึง ตามที่คาดไว้ คู่ต่อสู้เขาเป็นสาวงาม Monster Paradise ตอนที่ สองร้อยสิบหก อีโบเนลล่า งั้นนายก็คือนักดาบอัจฉริยะ นายดูไม่เหมือนคนพิเศษเลย หญิงสาวแสดงความคิดเห็นขณะที่ตรวจสอบหลินฮวง ผมเป็นเพียงคนธรรมดาที่ไม่มีอะไรพิเศษ หลินฮวงพยักหน้า ขอฉันดูหน้านายหน่อยได้ไหม หญิงสาวถาม ขอโทษด้วย ผมไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ หลินฮวงปฏิเสธตรงๆ ทำไมล่ะ หญิงสาวถาม หญิงสาวไม่ยอมแพ้ เพราะผมน่าเกลียด ผมไม่ต้องการที่จะทำให้ผู้คนหวาดกลัว หลินฮวงหาข้ออ้าง ช่างมันเถอะ หญิงสาวรู้ว่ามันเป็นแค่ข้ออ้างเพื่อกันเธอ แม้ว่ามันจะเป็นครั้งแรกที่พบกับอีโบเนลล่า หลินฮวงก็รู้จักเธอดี เธอมีสไตล์การต่อสู้ที่หลากหลาย ดังนั้นหลินฮวงจึงใช้เวลาไปมากเพื่อศึกษาเธอ คุณเองก็มาที่นี่เพื่อคะแนน หลินฮวงอยากรู้เพราะเธอดูเหมือนจะไม่ใช่คนโลภ ตั้งแต่ที่เธอเข้าสู่สิบอันดับแรก เธอก็แทบจะไม่ท้าทายใครอีก และตลอดเวลาเธอมักจะถูกเชิญให้ต่อสู้โดยระบบแทน แน่นอนว่าไม่ ฉันไม่สนใจในคะแนนหรืออันดับ อีโบเนลล่ากล่าว เพียงเมื่อหลินฮวงอยากจะถามถึงเหตุผลที่แท้จริง เธอก็พูดอีกครั้ง ฉันสนใจในตัวนาย เกิดความวุ่นวายขึ้นในหมู่ผู้ชมขณะที่เธอกล่าวคำเหล่านั้น สาวงามกำลังสารภาพรักในที่สาธารณะ นักดาบอัจฉริยะช่างโชคดีนัก นี่คือรักแรกพบ ดูเหมือนว่าเธอจะรับรู้ว่าสิ่งที่เธอพูดอาจทำให้ใครหลายคนเข้าใจผิด เธอจึงกล่าวเสริม ฉันเพียงอยากรู้เกี่ยวกับคนที่สามารถทำลายป้องกันของปราการสุดท้ายได้ การป้องกันของเขาแข็งแกร่งก็จริง แต่ยังมีข้อบกพร่องอยู่ ตราบเท่าที่การโจมตีของฉันรุนแรงกว่าการป้องกัน มันก็ไม่ยากที่จะทำลายมัน ไม่จำเป็นต้องมีทักษะอะไร หลินฮวงกล่าว งั้นก็ลองบอกมาหน่อยสิว่าฉันมีข้อบกพร่องอะไร อีโบเนลล่ายิ้มให้หลินฮวง คุณอยากรู้จริงๆ สิ่งที่ผมกำลังจะพูดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการจะได้ยิน หลินฮวงยิ้ม ตราบเท่าที่มันสมเหตุสมผล ฉันจะยอมรับมัน อีโบเนลล่ากอดอก ขณะที่พวกเขาพูด การนับถอยหลังก็สิ้นสุดลง อย่างไรก็ตาม พวกเขาไม่ได้วางแผนที่จะโจมตีใส่กัน เอาละ งั้นผมจะบอกคุณ หลินฮวงพยักหน้า คุณมีความคล้ายคลึงกับลิงเกาะทองที่ผู้ควบคุมได้อัญเชิญมาก่อนหน้า นาย อีโบเนลล่ากลายเป็นโกรธเมื่อเธอได้ยินสิ่งที่หลินฮวงอธิบายเกี่ยวกับเธอ อย่างไรก็ตาม เธอต้องการจะปล่อยให้เขาพูดจบ ฉันจะฆ่านายหากนายไม่ให้คำอธิบายที่สมเหตุสมผล ผู้ชมต่างก็สะดุ้งเมื่อได้ยินคำเปรียบเปรยของหลินฮวงที่ว่าอีโบเนลล่าเหมือนลิงเกาะทอง ลิงเกาะทองไม่ได้อ่อนแอเลย ไม่ว่าคุณจะฟันมันยังไงก็ตาม ความแข็งแกร่ง พลังการระเบิด และความเร็วมันล้วนมหาศาล อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางมอนสเตอร์อัญเชิญทั้งหมด มันยากสำหรับมันที่จะไต่ไปด้านบน เนื่องจากมันเก่งกาจในทุกด้าน มันจึงทำให้ลิงไม่ได้อยู่ในจุดสูงสุด มันก็เหมือนคุณ คุณมีความแข็งแกร่ง ความเร็ว พลังการระเบิด ด้วยประสบการณ์การต่อสู้ที่มากมาย รวมถึงจังหวะการต่อสู้ คุณมีสไตล์การต่อสู้ที่หลากหลาย ดังนั้นจึงไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าคุณจะใช้อาวุธอะไร มันดูเหมือนจะไร้ข้อบกพร่อง แต่ทว่านั่นคือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของคุณ คุณจะไม่มีทางไปถึงจุดสูงสุด ไม่เหมือนพลังป้องกันของปราการสุดท้าย พลังโจมตีของยูโมลี และความเร็วของปีศาจสาวจอมระเบิด สไตล์การต่อสู้ของพวกเขาก่อสร้างขึ้นจากจุดเด่นที่สุดของพวกเขา คุณไม่มีจุดเด่นในสไตล์การต่อสู้ ดังนั้นคุณจึงแพ้ทางเหล่าคนที่มีทักษะการต่อสู้ที่เหนือกว่า ทันทีที่จังหวะของคุณชะงัก สิ่งเดียวที่คุณสามารถพึ่งพาได้คือการเปลี่ยนอาวุธคุณเพื่อปรับตัวให้เข้ากับจังหวะ เมื่อคุณเผชิญกับคู่ต่อสู้ที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับจังหวะได้ คุณจะเปลี่ยนอาวุธหลายครั้งเพื่อล้มคู่ต่อสู้ การต่อสู้ที่เรียบง่ายจะกลายเป็นยาก และผ่านพลังงานทั้งหมดของคุณ การวิเคราะห์ของหลินฮวงทำให้ใครหลายคนตระหนักว่าอีโบเนลล่ามักจะเปลี่ยนอาวุธของเธออย่างรวดเร็วในการต่อสู้ แม้ว่าอีโบเนลล่าจะรู้ดีว่าสิ่งที่หลินฮวงพูดมานั้นถูกต้อง เธอก็ไม่ต้องการที่จะยอมรับมัน อืม ฉันไม่ยอมรับคำอธิบายของนาย นายกล้าพูดว่าฉันคล้ายกับลิงเกาะทอง นายนั่นแหละคือคนที่เหมือนลิงเกาะทอง นายและตระกูลของนายทั้งหมดก็เป็นลิงเกาะทองเช่นกัน ร่มกระดาษสีขาวปรากฏบนมือของอีโบเนลล่า เธอชี้ร่มมาที่หลินฮวงและเปิดฉากยิง ความเร็วในการโจมตีเธอด้อยกว่าปีศาจสาวมาก หลินฮวงไม่แม้แต่จะใช้งานปีกวิญญาณโลหิตขณะที่ก้าวเดินไปหาเธอด้วยท่าเท้าเมคา เมื่อเห็นหลินฮวงกำลังเดินเข้ามาใกล้ อีโบเนลล่าก็พยายามเปลี่ยนรูปแบบอาวุธเธอ ร่มได้หมุนบิดและเปลี่ยนเป็นหอก มันเป็นหอกยาวและดูราวกับมังกรที่กำลังทะยานใส่หลินฮวง เธอพยายามจะสะบัดไล่หลินฮวงออกจากเธอด้วยความยาวของหอก อย่างไรก็ตาม มันเป็นความคิดที่ไร้เดียงสา หลินฮวงหลบการโจมตีเธอได้โดยง่าย และเดินเข้ามาหาเธออีกครั้ง อีโบเนลล่าตกใจ เธอดึงดาบสั้นออกจากร่ม และแทงมันใส่ทรวงอกหลินฮวง ทันใดนั้นดาบก็ปรากฏในมือหลินฮวง และก่อนที่ดาบสั้นจะถึงตัวเขา แสงสีม่วงก็วูบไหวผ่านอากาศ อีโบเนลล่าหยุดการเคลื่อนไหว ขณะที่เธอก้มมองเอวเธอ เลือดได้ไหลออกมาจากเอวเธออย่างต่อเนื่อง นี่ได้ยังไงกัน ดาบของคุณช้ากว่าที่ผมคิด หลินฮวงเก็บดาบเขาและอธิบาย อีโบเนลล่าถูกฟันเป็นสองส่วนและหายไปจากเวที ขอแสดงความยินดีด้วย คุณเป็นฝ่ายชนะ คุณสามารถฆ่าคู่ต่อสู้ได้ในการโจมตีเดียว คุณได้รับสองคะแนน หลายคนไม่คิดว่าการต่อสู้จะจบเร็วเช่นนี้ รวมถึงตัวหลินฮวงเองด้วย หากนี่เกิดขึ้นเมื่อห้าวันก่อน การต่อสู้ระหว่างเขาและอีโบเนลล่าคงจะดุเดือด แต่ทว่าเนื่องด้วยดาบสายฟ้าที่พัฒนาเป็นสายฟ้าทะลวง ความเร็วเขามากกว่าก่อนหน้าถึงสามเท่า ซึ่งทำให้เขาสามารถฆ่าเธอได้ในดาบเดียว มันเป็นการต่อสู้ครั้งที่แปดสิบเก้าแล้ว คู่ต่อสู้คนต่อไปของฉันควรจะเป็นอยู่โมลี หลินฮวงตื่นเต้นเพราะอยู่โมลีคือคู่ต่อสู้ที่ทรงพลัง ยิ่งไปกว่านั้น ทันทีที่เขาสามารถเอาชนะได้ คะแนนที่ทวีคูณจากการชนะครั้งที่เก้าสิบจะช่วยให้เขาบรรลุภารกิจที่อาจารย์มอบให้เขา ผู้ชมทุกคนต่างกำลังตั้งตารอการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนี้ หลังจากร่างของอีโบเนลล่าหายไป หลินฮวงก็ถูกส่งกลับไปยังจุดเดิมบนลานประลอง คู่ต่อสู้เขาอยู่โมลี ได้ปรากฏตัวตามที่คาดไว้